ถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะได้รู้ว่า แก๊งเขียวแก๊งม่วง แก๊งไหนเก่งกว่ากัน
จัดการมันเลยลูกพี่
สู้ลูกพี่เราไม่ได้หรอก
ใช่ใช่
พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าน้องฝึกวิชาต่อสู้กับใครมา อ่ะอาจารย์ นี่แกเรียกตามมาทำไมเนี่ย น้องไม่ได้เรียกให้ตามมาช่วย แต่น้องจะให้ตามมาดูว่า ฝีมือลูกศิษย์คนนี้ของอาจารย์เก่งแค่ไหน
ข้าเดินมาดูเฉยๆ และข้าจะเป็นสักขีพยานว่าแก๊งไหนเก่งกว่ากัน ข้าเดินมาดูเฉยๆ และข้าจะเป็นสักขีพยานว่าแก๊งไหนเก่งกว่ากัน
งั้นก็ได้ ยังไงแก๊งเขียวเก่งกว่าอยู่แล้ว พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าตอนนั้นน่ะ พี่ใช้หมัดยังต่อยน้องไม่โดนเลย
ย้อนไปการต่อสู้ครั้งที่แล้ว หัวหน้าแก๊งเขียวไม่สามารถโจมตีหัวหน้าแก๊งม่วงได้แม้แต่หมัดเดียว
ตอนนั้นพี่แค่ประมาทไป แต่ครั้งนี้แหละ จะได้เจอของจริง ไม่ต้องพูดมาก เข้ามา ไม่ต้องพูดมาก เข้ามา
ฉากต่อสู้ได้เริ่มขึ้นการปะทะระหว่างแก๊งเขียวกับแก๊งม่วง หัวหน้าแก๊งเขียวได้ใช้หมัดชกไปยังหัวหน้าแก๊งม่วงแต่ก็ไม่โดนเหมือนเช่นเคย สามารถหลบได้หมด หัวหน้าแก๊งม่วงได้ใช้โอกาสพลิกแพลงการหลบหมัดและได้ใช้ทุกกระบวนท่าที่ฝึกฝนมาจากอาจารย์ หัวหน้าแก๊งเขียวสู้ไม่ได้ แต่ด้วยใจที่มีความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ เขาจึงลุกขึ้นสู้ต่อไป
เราต้องหาจุดอ่อนของมันไม่งั้นเราแพ้แน่ แต่จุดอ่อนของมันไม่มีเลย เราต้องดูให้ได้สิ เราต้องหาจุดอ่อนของมันไม่งั้นเราแพ้แน่ แต่จุดอ่อนของมันไม่มีเลย เราต้องดูให้ได้สิ อ๋อ นี่ไงจุดอ่อน สงสัยน้องโดนท่าไม้ตายของพี่แล้ว นี่ไง มาสิจ้าน้อง มาเร็วน้องพี่ ไม่เอา แก๊งเขียวชนะแล้ว
จะเธอไปตายลูกพี่
เหลืองอีกแล้ว
หนีไปซะแล้ว
ไม่เอา แก๊งเขียวชนะแล้ว
จะเธอไปตายลูกพี่
เหลืองอีกแล้ว
หนีไปซะแล้ว
สงสัยข้ายังไม่ได้สอนให้ฝึกรับมือกับวิชานี้
อ้าว มาเร็วจ้าตา
หำก็มีอยู่แค่นั้นทำโชว์
อ้าวลูกพี่
ห้าวจริงๆ
ลวงอีกแล้ว